มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะกุ๊กไก่มีซีรีส์ใหม่มาแนะนำเรื่องนี้ก็คือเรื่องรักนะยัยต่างดาวภาค 2 ซึ่งได้บี้ทัศภากับว่านเผิง พระนางจากภาคแรกกลับมาเล่นอีกเช่นเคย ก็คือภาคแรกดังจัดจนต้องต่อภาค 2 ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะมันเป็นแนวแบบว่าโรแมนติกแฟนตาซีแหละ เป็นความรักระหว่างมนุษย์โลกกับมนุษย์ต่างดาว ก็คือเป็นเรื่องราวแบบว่าเอาฮาแบบน่ารัก นางเอกก็คือเป็นตัวแทนหมู่บ้านสุดๆ เจอพระเอกหล่อเดี๋ยวก็จับเดี๋ยวก็ลูบตลอด คือเรื่องราวในภาคแรกนะเราย้อนกันไปนิดนึง นางเอกเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวชื่อว่าเสี่ยวซีที่ตกลงมาในโลกพร้อมกับเจ้าเต่าน่ารักที่ชื่อว่าเสี่ยวปู้ผู้ช่วยของเธอ เสร็จแล้วเสี่ยวซีเนี่ยนะก็ได้ไปช่วยเหลือพระเอกที่ชื่อว่าฟางเหลิงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่ว่าพระเอกเนี่ยทำเครื่องส่งสัญญาณของนางเอกตกก็เลยกลับดาวไม่ได้ พระเอกเนี่ยมีโรคประหลาดจากเหตุการณ์ฝังใจตั้งแต่ยังเด็ก เพราะว่าพระเอกเนี่ยเสียแม่ไปในวันที่ฝนตกทำให้เสียใจมากจนเป็นโรคปิดกั้นตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ที่ฝนตกเนี่ยก็จะลืมผู้หญิงทุกคนจำใครไม่ได้โรคประหลาดจริงอะไรจริงเนาะทีนี้พระเอกก็เลยต้องสร้างคลังความจำเนี่ยเก็บเอาไว้ เพื่อไม่ให้แม่เลี้ยงจับได้แล้วก็เอามาเป็นข้อพิพาทหาว่าไม่มีคุณสมบัติจะเป็นผู้บริหาร ทีนี้นางเอกของเราเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวก็จะมีพลังก็มีมากมหาศาลกว่าคนทั่วไปใช่ไหมความเร็วความคิดเอ่ยอะไรเอ่ยวาร์ปได้หยุดเวลาได้งี้นางเอกเนี่ยทำงานรับจ้างส่งอาหารให้กับบริษัทของพระเอก จนทั้งคู่มีความสัมพันธ์กลายเป็นความรัก แถมยังมีน้องชายพระเอกอีกคนที่เข้ามาพัวพัน ทีนี้เวลา3คนนี้อยู่ด้วยกันมันก็จะฮาสุดๆทุกคน โดยเฉพาะนางเอก สุดท้ายพระเอกเนี่ยชนะใจนางเอกมาจนได้ แต่ว่าความรักของทั้งคู่ก็ถูกผู้ใหญ่ห้ามคบกัน เพราะว่าฐานะไม่เหมาะสมพล็อตแนวซินเดอเรลล่าก็มาจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะหน้าที่การงาน แต่ว่าพระเอกขาขัดคำสั่งพ่อความที่รักนางเอกงี้ แต่ว่าสุดท้ายนางเอกก็จำเป็นต้องกลับดาว เพราะว่าพลังงานใกล้จะหมด แต่ชิปสัญญาณเนี่ยนะมันติดอยู่ในหัวใจพระเอก ก็เลยตัดสินใจผ่าหัวใจเพื่อนำชิปมาคืนให้นางเอก ทั้งที่การผ่าตัดเนี่ยมันอันตรายมาก พระเอกตัดสินใจให้นางเอกกลับไปอยู่ดาวตัวเองอย่างมีความสุข นางเอกก็สัญญาว่าจะกลับมายังโลกของเราอีกครั้งหนึ่ง ก่อนนางเอกจะกลับไปใช่ไหมทั้งคู่เนี่ยเก็บเกี่ยวความสุขที่มีให้กัน เพราะไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกหรือเปล่า แล้ววันหนึ่งนางเอกก็หายตัวไปจริงๆ พระเอกก็เลยรู้ทันทีว่านางเอกจากเขาไปแล้วโดยที่ไม่ได้ร่ำลาสงสารเนาะ พระเอกเศร้าเสียใจก็เลยมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าที่นางเอกทำไว้ แล้วก็ภาวนาให้นางเอกกลับมา ซึ่งปาฏิหาริย์ก็มีจริง นางเอกกลับมาจริงๆจ้าในฐานะทูตสันถวไมตรีของโลกโดยดาวของเธอนั่นเองอ้าวคราวนี้ภาค2นางเอกกลับมาใช่ไหมคราวนี้ค่ะนางเอกทะลุอุโมงค์มิติอีท่าไหนก็ไม่รู้จากที่เคยแต่งงานอยู่กับพระเอกกลับทะลุมาในปีที่ทั้งคู่ยังไม่รู้จักกันยังไม่เจอกันเลยนางเอกก็เลยต้องงัดทุกกลยุทธ์ทุกวิถีทางเพื่อกลับมาหาพระเอกให้ทั้งคู่เนี่ยนะตกหลุมรักกันอีกให้ได้นางเอกก็ยังคงมีความน่ารักพร้อมกับความปลาหมึกสายหื่นเหมือนเดิม แล้วภาคนี้ค่ะพระเอกนางเอกจะมีลูกกัน2คนนะน้องชายก็มีลูกคนหนึ่งด้วยอ่ะ เรื่องนี้ทุกคนจะเริ่ม on air วันที่ 16 กันยานี้ มีทั้งหมด 30 ตอนนะ แค่คิดถึงความป่วนความน่ารักก็คืออยากดูไม่ไหวแล้วทุกคน เราไปรอติดตามด้วยกันนะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้ทาง VTV ที่นี่ที่เดิมจ้าทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ